หลายๆคนคงรู้จักสตูดิโออย่าง CloverWorks กันไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นจาก Bocchi The Rock แล้วก็ Spy Family แต่วันนี้ผมจะพามาดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ CloverWorks กันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง CloverWorks นั้นถูกก่อตั้งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะมาเป็นชื่อ CloverWorks ที่ทุกคนรู้จักกัน CloverWorks นั้นเคยมีชื่อว่า Koenji Studio มาก่อน ซึ่งตัวค่ายนั้นก็เป็นบริษัทลูกของ A-1 และอยู่ภายใต้การดูแลของ Aniplex นั่นเอง และในภายหลังนั้นตัวของ CloverWorks ก็ได้แยกออกมาจาก A-1 นั่นเอง และผลงานเรื่องแรกของ CloverWorks นั้นก็คืออนิเมะที่มีชื่อว่า Slow Start นั่นเอง ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะ แต่ถ้าเราดูจากคะแนนแล้วเรื่องนั้นก็น่าจะดูธรรมดาและน่าจะไม่มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น แล้วก็ผลงานเรื่องต่อมา ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะในช่วงปีนั้นเอง เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะสูงระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ อย่างเรื่องที่มีชื่อว่า Darling in the Franxx นั่นเอง ด้วยการ co กันของสามสตูดิโออย่าง CloverWorks A-1 แล้วก็ Trigger นั่นเอง มันก็เหมือนจะเป็นผลงานที่ดีใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจากตัวค่าย แต่ในท้ายที่สุดเรื่องก็ดันมาตกม้าตายด้วยความที่ว่า เรื่องนั้นค่อนข้างที่จะจับฉ่ายระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ อยากจะเป็นแม่งทุกอย่าง อยากจะเป็นมันทุกแนว จนทำให้ตัวเองนั้นหาแนวทางของตัวเองไม่ได้จนกระทั่งถึงตอนจบนั่นเอง แล้วก็เรื่องต่อมาอย่าง Persona ไฟว์ The Animation เซชุนบูตะ หรือรุ่นพี่กระต่ายนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทั้งสองเรื่องนั้นก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีบ้าง แล้วก็มีทั้งเรื่องที่แย่บ้าง เรามาเริ่มจากเรื่องที่ดูดีกันเลยดีกว่า อย่างรุ่นพี่กระต่ายนั่นเอง รุ่นพี่กระต่ายนั้นทำมาจาก light novel ของอาจารย์ผู้แต่งซากุระโซอย่างอาจารย์โคโมชิดะฮาชิเมะนั่นเอง เรื่องรุ่นพี่กระต่ายนั้นก็ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงมากจนถึงปัจจุบันด้วยเนื้อเรื่องและไอเดียของเรื่องที่น่าสนใจ ตัวละครที่ดูมีเสน่ห์ เพลงที่น่าจดจำ แต่โดยส่วนตัวนั้นผมรู้สึกว่าผมชอบแค่ช่วงแรกๆของเรื่อง เพราะช่วงหลังๆของเรื่องนั้นผมค่อนข้างที่จะเสียดายไอเดียของเรื่องระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ทุกคนได้ว่าแต่ละ arc ของเรื่องนั้นรีบจนเกินไปจนทำให้ผมนั้นไม่ไม่ได้รู้สึกอินเลยในช่วงหลังๆ แต่โดยรวมก็เป็นอนิเมะที่โอเคระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่เราจะมาพูดถึง Persona กันไหมก็ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรเยอะนะ ผมจะบอกแค่อย่างเดียวว่าอย่าดูเลยไปเล่นเกมดีกว่าเชื่อผมเถอะเพราะเรามาเริ่มยุคที่เป็นทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงของ CloverWorks กันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งในช่วงนั้น CloverWorks ก็ได้ทำผลงานอย่าง Promised Neverland ซีซั่นหนึ่ง และ Fate Grand Order Babylonia นั่นเอง ซึ่งทั้งสองนั้นก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ อย่าง Promised Neverland ด้วยเนื้อเรื่องและการกำกับที่น่าสนใจ และทำให้เรานั้นลุ้นได้ตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วตัวละครในเรื่องนั้นจะหนีออกไปได้หรือเปล่า บวกกับเพลงประกอบหรือ soundtrack ของเรื่องที่น่าจดจำนั่นเอง ก็ทำให้เรื่องนั้นได้รับความนิยม จนทำให้เรื่องนั้นมีภาคต่อตามมาในภายหลังนั่นเอง และอีกเรื่องอย่าง Fate Babylonia นั่นเอง ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยก็ว่าได้ อาจจะมีบางช่วงที่น่าเบื่อบ้าง และดูธรรมดาไปหน่อย แต่เรื่องนั้นก็ยังมีงานแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะดูจัดเต็ม ฉากแอคชั่นที่ดูอลังการ และซาวด์แทร็กที่ดูดี และมีหนังซ้ำอาจจะทำให้คนนั้นอยากกลับไปเล่น Fate Go เลยก็ว่าได้ โดยรวมทั้งสองเรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นอนิเมะที่ดีเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนล่ะครับว่ามีขึ้นก็ต้องมีลง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่แล้วว่า Promised Neverland นั้นได้ประกาศภาคต่อออกมา แล้วก็ได้ฉายในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง และในช่วงสี่ตอนแรกของเรื่องนั้น มันก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ปัญหามันจะเริ่มที่ว่าเมื่อตัวละครเริ่มลงไปใน shelter นั้น เรื่องก็ได้ตัดตัวละครสำคัญออกไป ตรงนั้นก็ว่าเป็นปัญหาแล้วนะ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเรื่องมันได้ข้าม arc สำคัญของเรื่องไปค่อนข้างดีเยอะ จนถึงระดับที่เรียกว่าน่าเกลียดเลยก็ว่าได้ อย่าง arc Goldie Pond ที่หลายๆคนนั้นอยากจะให้ทำ adapt เป็นอนิเมะก็ได้ถูกตัดทิ้งไป โดยไม่มีการพูดถึงหรือกล่าวถึงเลย แล้วก็อย่างที่ใครหลายคนนั้นทราบดีอนิเมะนั้นได้ adapt ตั้งแต่ตอนที่ สามสิบแปด จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง นั่นก็คือจะเรียกได้ว่าจบมังงะเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าคุณเห็นจำนวนตอนอนิเมะแล้วก็คุณก็น่าจะอึ้งเลยว่ามันจบได้ยังไง นั่นคือจำนวน สิบเอ็ด ตอนนั่นเอง ซึ่งพวกคุณก็น่าจะรู้ว่ามันจะออกมาเละแค่ไหน และอีกเรื่องที่ทำในระยะเวลาไล่เลี่ยกันอย่างโฮริมิยะนั่นเอง ที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าธรรมดามาก ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันอนิเมะก็ได้มีการตัดรายละเอียดออกไปหลายส่วนจากมังงะ เพื่อที่จะให้อนิเมะนั้นจบได้ทันมังงะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตอน ภายในซีซั่นเดียวนั่นเอง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะรีบมากเลยนะ ซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่า CloverWorks นั้นคิดอะไรอยู่เหมือนกัน ถึงได้ทำกับอนิเมะหลายเรื่องของตัวเองแบบนั้น ซึ่งจะให้ผมเดาแล้วแล้วก็น่าจะเป็นเพราะทีมงานแล้วก็โปรดิวเซอร์บางส่วนของ CloverWorks นั่นเอง ที่คิดว่าเรื่องนั้นน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน เลยทำอนิเมะให้มันจบตามมังงะซะเลย ซึ่งผมย้ำว่านี่เป็นแค่การคาดเดาของผมเท่านั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของคุณแล้วล่ะครับ แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งบทเรียนครั้งสำคัญของ CloverWorks กัน นั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อว่า Wonder Egg Priority นั่นเอง และแน่นอนว่า Wonder Egg นั้นในตอนแรกก็ได้รับกระแสไปในทางบวกที่ค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่ง และรวมถึงผมด้วยเหมือนกัน ผมก็ในตอนนั้นในตอนที่ผมดูตอนแรก ผมก็รู้สึกว้าวเหมือนกันที่ ผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะดีได้ขนาดนี้จริงๆด้วยไอเดียและการนำเสนอที่ดูแปลกแอนิเมชันที่ดูฉูดฉาดน่าสนใจ เพลงประกอบและเพลงเปิดที่ทำออกมาได้ดี ตัวละครที่น่าสนใจด้วยการนำเสนอปมปัญหาของแต่ละตัวละครปริศนาในเรื่องที่น่าติดตาม แต่เรื่องนี้นั้นก็ทำมาตกม้าตายที่ครึ่งหลังของเรื่องนั่นเอง เหมือนผู้กำกับหรือคนเขียนบทของเรื่องนั้น หาทางลงให้กับเรื่องนี้ไม่ได้ และบวกกับเวลาไม่พอ เหมือนกับว่าพวกเขานั้นคิดไอเดียมาแค่ช่วงแรกๆเท่านั้น แต่ช่วงหลังๆนั้นยังไม่ได้คิดมาก่อน สภาพอนิเมะก็เลยเป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ปมความลับที่น่าสนใจ แต่พอเฉลยมามันกลับดูอะไรวะมากกว่า คือกูรู้แหละว่ามันเป็นแนวไซไฟอะตอนแรกอะผมคิดว่าเรื่องเหนือธรรมชาติทั้งหมด เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ หรืออะไรที่มันไม่ได้ดูไซไฟขนาดนี้ ผมก็นึกว่ามันจะเป็นแค่มโนภาพเฉยๆอะแต่ปัญหาคือมันไม่ใช่อย่างนั้นไง แต่พอเฉลยมาก็อืมไซไฟชิบหาย และยังมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือตอนจบที่ดูไม่เหมือนตอนจบสักเท่าไหร่นั่นเอง ปมปริศนาบางอย่างของเรื่อง แล้วก็ปมของตัวละครหลักนั้น ก็ดูเหมือนจะจบไม่ค่อยจะเคลียร์สักเท่าไหร่ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ และในตอนจบของอนิเมะนั่นเอง ผมเชื่อว่าต้องมีใครหลายคนกำหมัดกับตอนจบเรื่องนี้มากอะแน่นอนหนึ่งในนั้นก็ผมด้วย และในภายหลังนั้นเอง ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะมีการปล่อย โอ วี เอ ออกมาในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สอ พันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เรื่องนั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรสักอย่างที่เราสงสัยในตอนจบของอนิเมะซีรีส์เลย เนื่องจาก ยี่สิบ นาทีของ โอ วี เอ นั้นแม่งก็เป็นเหตุการณ์ recap ของเรื่องไปแล้วอะคุณคิดว่าเหลืออีกแค่ ยี่สิบ นาทีอะมันจะเหลืออะไรให้เล่าเรื่องหรือเฉลยอะไรอีกอะคำตอบคือไม่ไง มันจะทันได้ยังไงอะไอ้เหี้ย ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ได้ แน่นอนว่าการวางแผนก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผล แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็น่าจะเป็นระยะเวลาฝีมือของคนเขียนบท และความไร้ประสบการณ์ในการเขียนบทอนิเมะนั่นเอง เนื่องจากคนเขียนบทของ Wonder Egg นั้น เจ้าตัวเคยเขียนแค่ซีรีส์คนแสดง แต่ไม่เคยเขียนอนิเมะมาก่อน จึงทำให้ผลงานที่ออกมานั้นก็เป็นอย่างที่เห็น มีแต่ไอเดีย แต่พอทำออกมาจริงๆ ก็พัง บวกกับระยะเวลาในการทำงานของ CloverWorks แล้วด้วย ที่ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดจนทำให้เกิดปัญหาในการทำอนิเมะนั่นเองและนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนครั้งสำคัญของ CloverWorks เลยก็ว่าได้ ว่าทำอะไรอะต้องวางแผนอย่างดิบดีมาก่อน ไม่ใช่ว่าไอเดียนี้เจ๋งว่ะเรามาทำอนิเมะกันเปล่า แล้วก็อนุมัติให้ทำเลยแล้วถามว่ามันจะเกิดผลงานยังไงขึ้น ก็จะเกิดผลงานที่เรียกว่า Wonder Egg Priority นั่นเอง แล้วหลังจากที่ CloverWorks นั้นล้มเหลวกับผลงานอย่าง Wonder Egg ไปแล้วนั้น ในปีเดียวกันเอง CloverWorks ก็ได้ทำผลงานอย่าง Shadow House ออกมา ซึ่งก็เป็นผลงานที่อยู่ในระดับที่โอเคระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนื้อเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตาม เพลงเปิดและเพลงปิดที่น่าจดจำ แต่ด้วยการที่เรื่องนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาจากมังงะไประดับหนึ่งในตอนจบ จนคิดว่าไม่น่าจะมีภาคต่อแล้วอะแต่สุดท้ายก็มีภาคต่อออกมาอยู่ดีอะได้ไงไม่รู้อะโดยรวม Shadow House นั้นก็เป็นอนิเมะที่โอเคระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากมังงะอยู่บ้างจนอนิเมะนั้นน่าเบื่ออยู่บ้างก็เถอะ หลังจากที่ CloverWorks นั้นได้รับบทเรียนไปจากปีที่แล้วนั่นเอง CloverWorks ก็ได้กลับมาพร้อมกับอนิเมะที่ยอดเยี่ยมขึ้น และต้องบอกได้เลยว่า ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองของ CloverWorks เลยก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นผมขอตัดเรื่องห่วยๆออกก่อน ซึ่งเรื่องนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องโตเกียวนิจูยงคุนั่นเอง ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเนาะไม่ต้องพูดถึงมันเนาะข้ามไปเถอะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มที่เรื่องดีๆกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ My Dress Up Darling แล้วก็อาเคบิจังโนะเซเลฟุคุนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกนั้นผมก็ค่อนข้างที่จะไม่คาดหวังเลยก็ว่าได้ว่ามันจะออกมาดีเนื่องจากประวัติที่ผ่านมาของ CloverWorks อะแต่ผมก็ดีใจนะว่าที่ที่ผมคิดผิดอะเพราะทั้งสองเรื่องอะแม่งออกมาดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลย ในเรื่องอย่าง My Dress Up Darling ก็ได้สร้าง waifu ที่หลายๆคนนั้นหลงรักอย่างมารินคิตาคาวะนั่นเองบวกกับเนื้อเรื่องที่ตีแผ่วงการคอสเพย์และแนะนำให้เรานั้นได้รู้จักกับโลกของการคอสเพย์ได้อย่างน่าสนใจ รวมถึงความสัมพันธ์ของตัวละครหลักก็ทำออกมาได้ลงตัวและก็น่าสนใจด้วย ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะ service เยอะเกินไปจนน่าเกลียดบ้างในบางช่วงของเรื่อง แต่เรานั้นก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าเรื่องนั้นดูใส่ใจรายละเอียดแอนิเมชันเยอะจริงๆแต่ CloverWorks นั้นก็ไม่ได้ใส่ใจแค่ฉาก service อย่างเดียวฉากธรรมดาหรือฉากทะเลในตอนที่ แปด นั่นเองที่ทุกคนน่าจะจดจำกันได้ดีอะที่หลายๆคนนั้นบ่นว่ามันเผา มันดูแปลกๆ มันดูอะไรอะแต่สำหรับผมแล้วนั้น ผมคิดว่าตอนที่ แปดน่าจะเป็นตอนที่ดีที่สุดในเรื่องแล้วแหละครับตัวการกำกับแสงที่ดูดี แล้วใครจะไปคิดว่า แสงของทะเลในเวลาเนี้ยมันจะสวยได้ขนาดเนี้ยเรื่องนี้ผมก็คงต้องชมผู้กำกับของเรื่องแล้วก็ผู้กำกับของตอนนี้เลยก็ว่าได้ว่าใครจะไปคิดแล้วว่าแสงแบบนี้มันจะ work ซึ่งเรื่องนั้นก็ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงเลยก็ว่าได้จนมีการประกาศภาคต่อออกมาแต่จนถึงปัจจุบันนั้นก็ไม่มีรายละเอียดของภาคสองออกมาเลยเอาเป็นว่าเราก็คงต้องรอต่อไปอีกแหละครับว่าเมื่อไหร่จะประกาศส่วนอีกเรื่องอย่าง Akebi-chan นั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันด้วยการกำกับและเนื้อเรื่องที่ดูอบอุ่นที่ทำให้เรานั้นหวนถึงช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในช่วงชีวิตของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นั่นคือช่วงเวลามัธยมนั่นเองเรื่องนั้นก็ทำเรื่องตรงนี้ออกมาได้ดีเยี่ยมเลยก็ว่าได้และเรื่องนั้นยังได้สร้างแอนิเมชันและฉากที่น่าจดจำไว้อีกด้วยถึงแม้ว่าเรื่องนั้นจะดูเปื่อยๆบ้างในบางช่วงแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้และในปีเดียวกันเองก็ยังมี Spy Family และ Bocchi the Rock ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ CloverWorks นั่นเองซึ่ง Spy Family นั้นด้วยความที่ว่ามังงะนั้นก็ดังอยู่แล้วพอมาทำเป็นอนิเมะนั้นก็ยิ่งแล้วใหญ่และบวกกับอนิเมะได้ค่ายอย่างวิทเข้ามาแจมด้วยยิ่งทำให้คนนั้นคาดหวังว่ามันจะออกมาดีและพอตัวอนิเมะออกมานั้นอนิเมะนั้นก็ได้รับกระแสบวกค่อนข้างที่จะสูงเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเพราะตัวละครพ่อลอยแม่ยอแล้วก็อาเนียจังนั่นเองและบวกกับคุณภาพแอนิเมชันที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยแต่ถ้าเอาโดยส่วนตัวสำหรับผมแล้วนะผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันแอบเปื่อยไปหน่อยนิดนึงก็จะเข้าเนื้อเรื่องที่ดีแล้วก็น่าติดตามจริงๆอ่ะแล้วก็ได้ดูแต่ตอนพักไปซะส่วนใหญ่จนกว่าเรื่องนั้นมันจะเข้าบทที่มันดีจริงๆก็หลายตอนอยู่เหมือนกันนะแต่พอจบบทนั้นไปปั๊บเรื่องก็กลับมาน่าเบื่อเหมือนเดิมแล้วก็วนแบบนี้ไปทั้งสองซีซั่นแต่โดยรวมมันก็ยังเป็นอนิเมะที่ดูได้เรื่อยๆแหละครับมันไม่มีปัญหาหรอกแล้วเราก็มาถึงในส่วนของอนิเมะที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กอบโกยชื่อเสียงให้กับ CloverWorks เลยก็ว่าได้นั่นคือ Bocchi The Rock นั่นเองและ Bocchi The Rock นั้นก็ได้สร้างผลงานให้กับเคจิโร่ไซโตให้เขานั้นได้เฉิดฉายได้อย่างเต็มที่ในผลงานนี้นั่นเองซึ่งในภายหลังนั้นเขาจะได้กำกับผลงานที่ใครหลายคนนั้นต่างพากันชื่นชอบและก็ยกให้เป็นอนิเมะแห่งยุคเลยก็ว่าได้อย่างโซโซโนฟรีเรนนั่นเองด้วยความที่ว่า Bocchi The Rock นั้นทีมงานให้อิสระในการทำงานค่อนข้างที่จะสูงจึงทำให้พวกเขานั้นได้ทำสิ่งที่พวกเขานั้นอยากจะทำนั่นเองเราก็เลยได้เห็นผลงานอย่าง Bocchi the Rock นั่นแหละซึ่งนานๆทีเราจะได้ดูผลงานอย่างนี้กันนะด้วยแอนิเมชันที่น่าสนใจและดูสนุกว่าพวกเขานั้นจะเอาอะไรมาให้พวกเราดูแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องที่ดูดีแล้วก็น่าสนใจและยังมีตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็น่าจดจำอีกด้วยแถมเรื่องนั้นยังมีมีมที่เกลื่อนอินเทอร์เน็ตที่ทุกวันนี้เราก็ยังได้เห็นกันอยู่เลยจึงไม่แปลกอะที่ Bocchi the Rock มันจะเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมและนานๆทีเราจะได้ดูผลงานที่มันเต็มไปด้วย passion และการใส่ใจในการทำอนิเมะขนาดนี้ซึ่งก็เป็นผลงานที่น่าชื่นชมมากเลยก็ว่าได้ซึ่งในจุดนี้ผมก็ขอชื่นชมทีมงานและผู้กำกับหรือทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ว่าพวกเขาแม่งสุดยอดว่ะ ซึ่งเรานั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ CloverWorks มาโดยตลอด ซึ่งอาจจะมีทั้งช่วงที่แย่บ้างอย่างช่วง Promise และ Wonder Egg แต่ CloverWorks นั้นก็ได้กู้หน้าของตัวเองแล้วว่ากูไม่ใช่ค่ายที่แย่นะเว้ย กูทำอนิเมะดีๆได้เหมือนกัน จากผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง แล้วถ้าคนถามว่าแล้วในปัจจุบัน CloverWorks ทำงานอะไรบ้างล่ะ ถ้าในช่วงปัจจุบันหรือในช่วงปีนี้นั้น ถ้าอย่างซีซั่นที่แล้วอย่าง Wind Breaker นั่นเอง ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของ Wind Breaker มันจะดู มันจะดูไม่ได้ดีขนาดนั้นเผลอๆอาจจะเป็นแนวนักเลงคุณธรรมด้วยซ้ำอะแต่ด้วยแอนิเมชันแล้วก็ฉากแอคชั่นที่ดูไหลลื่น การดีไซน์ตัวละครที่ดูดี เพลงที่ดูมัน เพลงเปิดที่ดูใช้ได้ มันก็ทำให้ Wind Breaker นั้นได้รับกระแสอย่างท่วมท้นเลยก็ว่าได้ แล้วอีกเรื่องในซีซั่นนี้อย่าง The Elusive Samurai หรือนายน้อยจอมโกยนั่นเอง ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของนายน้อยนั้นจะดูธรรมดาแล้วก็ดูโชเนนเกินไปหน่อย แต่ด้วยการกำกับที่ดูดีบวกกับความสร้างสรรค์ของแอนิเมชันที่ดูดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้กำกับทีมงานและ animator ของ CloverWorks นั้นทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอแต่ก็จะมีอยู่บางตอนบ้างที่ ซี จี หรือ Animation นั้นดูน่าเกลียดอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ผมก็พอที่ให้อภัยได้ อาจจะพอเข้าใจว่าเรื่องนั้นอาจจะแบ่งงบไปทำตอนที่มันสำคัญสำคัญจริงๆก็ได้ ก็เลยตัดงบในตอนนี้ไป แล้วก็เน้นไปทำตอนอื่นที่มันสำคัญกว่าแทน ซึ่งพอมาดูในอนิเมะตอนที่ เก้า นั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่าแอนิเมชันนั้นค่อนข้างที่จะเต็มที่เลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะแล้วแต่คนแล้วแหละว่าจะอินกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า เพราะถ้าส่วนตัวผมคิดว่าเนื้อเรื่องมัน ผมอยากให้เนื้อเรื่องมันจริงจังกว่านี้อีกนิดนึง พูดกันตามตรงผมว่าผมไม่ค่อยชอบมุกตลกในเรื่องสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องนั้นมันค่อนข้างที่จะใส่มาไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงอะแต่ผมอยากให้เรื่องนี้มัน pure serious เลยอะแต่ถึงผมจะบ่นมาอย่างนี้ ถามว่าผมยังจะดูต่อไหม ซึ่งผมน่าจะตามต่อแน่นอนอะไม่มีปัญหาหรอก โดยรวมผมก็ยังรู้สึกโอเคกับเรื่องอยู่ เอาเป็นว่าเราเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยดีกว่า โดยสรุปแล้วนั้นปัจจุบัน CloverWorks ก็ยังคงเป็นค่ายอนิเมะสมัยใหม่ที่ดูดีเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าจะเคยมีผลงานที่ทำออกมาผิดพลาดบ้างก็ตาม แต่พอมาในปัจจุบันนั้น ผมก็ขอการันตีได้เลยว่าอนิเมะที่ทำโดย CloverWorks นั้นออกมาดูดีอย่างแน่นอน ด้วยการรับ animator outsource ที่มากขึ้น การวางแผนที่ดีขึ้น บวกกับอิสระในการทำงานที่มากขึ้นนั่นเอง มันเลยทำให้ผลงานที่ CloverWorks ทำมานั้นออกมามีคุณภาพนั่นเอง แล้วในอนาคตผมยังเชื่อว่า CloverWorks นั้นจะผลิตผลงานดีๆมาให้เรานั้นได้รับชมอย่างแน่นอนครับผม ผมกล้าการันตีเลยก็ว่าได้ โอเค ในตอนนี้เราก็มาถึงช่วงปิดคลิปกันแล้ว ซึ่งพวกคุณก็น่าจะรู้ว่านี่เป็นไมค์ใหม่ แน่นอนว่าเสียงอาจจะไม่ได้ต่างจากไมค์เดิมขนาดนั้น แต่เป็นว่าช่างมันก่อนดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็คงพูดได้แค่ว่าขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนถึงตอนจบเลยนะครับผม ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นคนดูหน้าใหม่ หรือเป็นคนดูหน้าเก่า ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมที่ยังคงตามดูผมอยู่ และผมก็ยังต้องขอบคุณคอมเมนต์ในคลิปกันก่อนนะครับผมที่อาจจะมีทั้งคำชมบ้าง อาจจะมีทั้งคำที่ติบ้าง แต่ผมนั้นก็พร้อมที่จะรับทุกความเห็นอยู่แล้วนะครับผมทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์มาผมนั้นได้อ่านหมดแล้วนะครับผมซึ่งก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมและขอบคุณที่สละเวลาให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรืออาจจะมีเรื่องไหนที่ต้องปรับแก้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมผมรออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะและแน่นอนครับว่าผมจะทำคลิปให้มันดีขึ้นมากกว่านี้อีกในอนาคตแน่นอนว่าผมยังมีอีกหลายเรื่องนั้นที่ผมอยากจะคุยแต่เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ